I don't really want no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet?
สวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้เมนูง่ายๆนะคะ มื้อดึกทำไมถึงเป็นหมูสามชั้นล่ะนะคะ วันนี้มีหมูสามชั้นอยู่ในตู้เย็นนะคะ เพราะฉะนั้นเมนูเราก็คือ หมูสามชั้นคั่วเกลือนะคะ ในส่วนของผักก็ใช้ผักชีต้นหอมนะคะ แล้วก็รากผักชีกระเทียมพริกเนี่ยเราใช้สองสีนะคะ ใช้เม็ดใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็ใช้สองสีทั้งสีแดงแล้วก็สีเขียวเพื่อความสวยงามนะคะ ก่อนอื่นหลังจากเราหั่นหมูสามชั้นเรียบร้อยแล้วเป็นชิ้นก็สักครึ่งเซนนะคะ ไม่ต้องหนามาก แล้วก็เอามาคั่วในกระทะแบบนี้แล้วค่ะนะคะ เราคั่วลงไปเนี่ยเพื่อให้ให้ค่อนข้างแห้งนิดนึงนะคะ ก็ ลีนไขมันออกนิดนึงนะคะ พอเห็นว่าเริ่มมีน้ำมันออกมานะคะ เราก็เอากระเทียมที่สับคู่กับรากผักชีนะคะ ลงไปผัดๆข้างๆแบบนี้นะคะ จนให้ได้กลิ่นหอมนะคะ หลังจากผัดจนได้กลิ่นหอมแล้วเนี่ย เราก็ถึงจะใส่ปรุงรสนะคะ วันนี้ปรุงรสก็ใช้แค่เกลือนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวแค่นั้นเองนะคะ คั่วเกลือก็อย่าลืมเกลือนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดใครมีเกลือสีชมพูอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ได้นะคะ แล้วแต่เลย แต่วันนี้ของ ArponStation เราใช้เกลือป่นนี่แหละค่ะนะคะ พอผัดจนหอมได้ที่แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ เกลือ แล้วก็ซอสฝาเขียว แล้วก็พริกนะคะ พริกสองสีที่เราสับไว้นะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ ปัญหาของการทำกับข้าวของพรก็คือ จะแบบมีเสียงจามทุกคลิปเลยละค่ะนะคะ <laughs> วันนี้ก็เช่นเดียวกัน แล้วก็กลับมาดึกๆแบบนี้นะคะ ก็ข้างบ้านนอกจากได้กลิ่นแล้วก็จะได้เสียงจามเราด้วย <laughs> ก็จะแบบต้องเก็บเสียงนิดนึงนะคะ หลังจากเราผัดหรือคั่วจนได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ผักชีแล้วก็ต้นหอมลงไปนะคะ ซอยชิ้นเล็กๆนิดนึงนะคะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มื้อนี้จะเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มดีนะคะ พร้อมสับพร้อมทานนะคะ แค่นี้เองนะคะ เมนูนี้ทานกับข้าวร้อนๆอ่ะนะคะ แล้วก็ขอให้มื้อนี้เป็นมื้อที่แสนอร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ